ตอนนี้เกียร์ยืนอยู่ที่หาดไม้ขาวนะคะ เรามากับรู้ใจนะคะ รู้ใจ .com ก็เป็นบริษัท Car Insurance นะคะ ประกันภัยรถยนต์ที่เกียร์มาวันนี้เพราะว่าเกียร์รู้สึกว่าอุ่นใจ แล้วก็เกียร์สามารถที่จะขับรถเที่ยวภูเก็ตพังงานะคะ ได้สบายเลย ตอนนี้หาดไม้ขาวเนี่ยก่อนที่จะข้ามสะพานสารสินไป เราจะไปเที่ยวพังงากันนะคะ เกียร์รู้สึกว่าอุ่นใจมากได้กับเที่ยวกับรู้ใจของเรา ทีนี้ถ้าถ้าจะบอกว่าขับรถที่ภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างที่อันตรายมากนะคะ ถ้าไม่มีประกันภัยรถยนต์ก็ ลำบากมาก เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น มากับรู้ใจ .com นะ เข้าไปคลิกที่ R O O J A I นะคะ รู้ใจนะคะ .com search เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ใน Google ก็จะเจอเลย แล้วก็เข้าไป คลิกออนไลน์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องโทรไปนะคะ แค่คลิกออนไลน์พอเสร็จเขาก็จะมีพนักงานโทรกลับมา รับรองว่าข้อมูลไม่โดนขายเคย คือเกียร์เคยซื้อกับบริษัทเอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยไม่บอกดีกว่า เขาเอาข้อมูลเราไปขาย คนโทรมาขายเยอะมากนะคะ ว่าประกันภัยรถยนต์พี่ถึง Honda แล้วนะบางบางครั้งโกหกว่าโทรมาจาก Honda ด้วยนะคะ เกียร์มองว่าการที่ซื้อกับรู้ใจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ safe กว่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ขายข้อมูลเรา แล้วก็ทำงานรวดเร็ว และที่สำคัญราคาถูกนะคะ เลือกบริษัทประกันภัยได้ได้ด้วย แล้วก็ทุนประกันภัยก็เยอะด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดไม้ขาวเรามาพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวกันดีกว่า เกียร์ขับรถมาจากภูเก็ตนี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ มาถึงที่หาดไม้ขาว ขับรถเลยเข้ามาจากเอ่อ Vacation Club นิดนึงนะคะ ก็จะก่อนที่จะไปถึงโรงแรมศาลาหาดไม้ขาวนะคะ ก็จะเจอหาดแบบนี้ เห็นไหมสามารถที่จะจอดรถบนหาดได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนชุดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ลงเล่นน้ำตามมาดูตามมาดูตามมาดู ตามมาดูความสวยงามของหาดค่ะ ของหาดทราย มีผู้ชายเดินด้วยอ่ะนะคะ ก็มุมนี้มานี่มานี่มานี่เห็นไหมถึงแม้ว่าจะเป็นหาดที่สงบเงียบนะคะ ก็จะมีเอ่อ กาดให้ด้วยนะคะเขาจะบอกว่า swim here ไม่ swim here กรุณาให้ความเคารพด้วยนะคะ ว่าถ้าเขามีธงปักไม่ให้ว่ายน้ำนั่นหมายความว่ามันจะมีน้ำวนอยู่มันสามารถที่จะดูดเราลงไปทะเลได้ ก็ถ้ามาเที่ยวก็เที่ยวแบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกียร์จะกลับเข้าไปเปลี่ยนชุด แล้วก็จะลงไปเล่นน้ำนะคะ เห็นหาดไหมสวยมาก หาดไม้ขาวนะคะ เป็นหาดที่ มีความยาวมาก เอ่อเกียร์ไม่รู้ว่ากี่กิโล แต่เกียร์มองว่าเป็นสิบกิโลเลยนะคะ แล้วก็จะมีโรงแรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ The The Vacation Club ของอนันทรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมศาลา โรงแรม เอ่อ Marriott เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ ที่นี่สวยมากแล้วก็มีหาดส่วนตัวติดหาดทุกโรงแรมค่ะ ก็มันจะมีช่วงระหว่างโรงแรมเนี่ยว่างอยู่แบบนี้ สามารถที่จะขับรถนะคะมาจอดได้ เดี๋ยววันนี้เกียร์จะ ไปเปลี่ยนชุดในรถก่อน เพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมาแบบเป็นชุดออกกำลังกายนะคะ เรามากับรู้ใจ .com มานี่ MOOHIN .com พาเที่ยวกับหมูเกียร์และก็ทีมงานค่ะ แล้วก็เจอกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อแต่ที่แน่ๆ เราไปจังหวัดพังงา ไปดูเมืองในภูเขานะคะ โดยการที่ขับรถไปจากภูเก็ต แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในทริปหน้า แล้วก็หรือเข้าไปดูในในคลิปหน้าก็ได้ เราก็จะถ่ายเป็นคลิปคลิปไป ถ้าใครชอบในสไตล์ MOOHIN ในการเที่ยวนะคะ ก็ตามเรามาได้ วันนี้เกียร์ก็พาเที่ยวกับรู้ใจนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราค่ะ